50 ปีเรือด่วนเจ้าพระยา สุดยอดท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นท่านผู้ชม อยู่ตรงสะพานพุทธ สะพานพระปกเกล้าอยู่ตรงกลาง บ่าวทองมายืนอยู่ตรงกลางพอดีท่านผู้ชม อ๋อ โธ่ นักท่องเที่ยว อันนี้เป็นเรือไฟฟ้าท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกะสิพาท่านผู้ชม ขึ้นไปเบิ่งนักท่องเที่ยว วัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่บนสะพานพุทธเนาะท่านผู้ชม ว่าบรรยากาศมันจะเป็นอะไร คึกคักครึกครื้นขนาดไหนนะ ไป ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งติถนนหนทางของเขาเจ้าท่านผู้ชมเอ้ย ยกขึ้นสูงหนึ่ง สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามอลังการ ที่มันหรูหราอลังการนั่นก็คือสะพานนะท่านผู้ชม เป็นสะพานเหล็ก เป็นเหล็กทั้งนั้น เหล็กทั้งนั้นนะท่านผู้ชมเอ้ย นี่นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย ป๊าดโธ่ คน โอ้ แต่ผู้บ่าวผู้สาวมีแต่วัยรุ่นเนาะท่านผู้ชม ก่อน ป๊าดโธ่ มีแต่คนสวยๆ หล่อๆ ทั้งนั้นท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห ด้านในท่านผู้ชมเอ้ย ป๊าดโธ่ เบิ่งเอาท่านผู้ชมเอ้ย สะพานเหล็ก เป็นเหล็กทั้งนั้นท่านผู้ชม โอ้ สร้างได้จั่งใดท่านผู้ชมเอ้ย สะพานมีแต่เหล็กล้วนๆ อ้อยต้อย ก่อนท่านผู้ชม โอ้ ช่อดอกไม้มีแต่งามๆท่านผู้ชม สาวก็มีแต่ผู้งาม บน เป็นคู่เป็นคู่ท่านผู้ชมเลย ไฟแสงสีก็เริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเลย ครับ ก่อน โอ้โห สุดๆไปเลยท่านผู้ชมเลย ก่อน มองนี่ท่านผู้ชมเลย เต็มทั้งสองฝั่งเลย นี่ฝั่งนั้นก็เต็มท่านผู้ชม พูดฝั่งนั้นนะท่านผู้ชม ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพาน พระปกเกล้าท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธเป็นสะพานเหล็ก เหล็กจนยาวสุดเลยท่านเป็นเหล็กล้วนๆน้อยต่อยทางนั้นนี่วัยรุ่น ชาวไทย และชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยท่าน ก่อน โอ้โห สุดไปเลยท่านผู้ชมเลย อยู่บนสะพานนะเย็นฉ่ำเลย สดเลยท่านผู้ชมเลย ครับ ส่วนท่านผู้ชม ครับ ส่วนแม่น้ำแต่ว่ามันสิย้อนแสงนะท่านผู้ชม ฝนสะพาน สวยงาม นักท่องเที่ยวก็เต็มทั้งสองฝั่งเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิเดินฝั่งนี้แล้วก็สิ ไปเดินฝั่งนั้นต่อเนาะท่านผู้ชม จะลองเดินทั้งสองฝั่ง แต่ว่าฝั่งนี้นักท่องเที่ยว วัยรุ่นสิหลายนะท่านผู้ชม นี่ สุดสะพานแล้วท่านผู้ชมเอ้ยสะพานสุดนี่ แต่ว่ามีแต่เหล็กล้วนๆหน่อยต่อยเลยท่านผู้ชมเอ้ย ข้ามมาแล้วท่านผู้ชม มาเดินฟังนี่ต่อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห สุดจริงๆท่านผู้ชมนี่ ด้านล่างคน ด้านล่างก็จะมีงานส่วนฝั่งนั้นนะท่านผู้ชม โอ้โหเป็น ส่วนลอยฟ้าท่านผู้ชมฝั่งนั้นนะ สวยงามสุดยอดท่านผู้ชม ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ โทษนะครับ โอ้ท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็หลายกันท่านผู้ชมเลยคุณ เมืองเรือ โอ้โห สุดๆไปเลยท่านผู้ชม คน อยู่มองนี่ก็จะเป็น กลางสะพานเลยนะท่านผู้ชมเลย โอ้นักท่องเที่ยวอยู่บนเรือ โอ้เต็มเรือเต็มลำเลยท่านผู้ชมเรือ อ๋อโธ่ สุดยอด คุณนะ โอ้โห สุดจริงๆท่านผู้ชม คุณ สะพานพระปกเกล้าโอ้ท่านผู้ชมเอ้ย ส่วนลอยฟ้า คุณนักท่องเที่ยวเต็มเลย ก็เจ้านั่ง ตากลมชมบรรยากาศอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมส่วนลอยฟ้ากลางแม่น้ำ ยอด สุดจริงๆท่านผู้ชม โอ้โห ป๊าดโท้ นี่ฝั่งนั้นก็เต็ม โอ้โห พู้นนะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชม เดินทางต่อ นี่ มีแต่สาวๆ ท่านผู้ชมเอ้ย สาวๆ มีแต่ผู้งามๆ สุดยอดจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม สิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ